สวัสดีครับผมหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเช็คดวง อัปเดตข้อมูลข่าวสาร การพยากรณ์ดวงทั้ง 12 ราศี ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น ราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเจาะลึกเน้นๆกันไปเลยครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาทำนายดวงเฉพาะเจาะจง ของคนที่เกิดราศีหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะจะรับฟังคำพยากรณ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากคลิปนี้ และที่ช่องหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับกดติดตามกันเลยครับผม ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับ สวัสดีครับผมพี่น้องชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะฮะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะมีดวงดาวเปลี่ยนแปลงนะฮะย้ายค่ายย้ายราศีกันหลายดวงเป็นเวลาของคนราศีมังกรแล้วครับจะต้องปรับตัวนะฮะด้วยนิสัยเดิมๆของคนราศีมังกรนะครับเป็นคนชอบจมในเรื่องในอดีตนะครับไม่ยอมปล่อยวางทิฏฐิสูงรักแรงเกลียดแรงไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับเป็นคนหัวโบราณเป็นคนคิดมากเกินไประแวงเกินไปจึงนำไปสู่คำว่าอมทุกข์นะฮะ แต่ก็มีจุดดีนะครับก็คือเป็นคนที่มีความละเอียดละออมากรอบคอบนะครับมีความอึดอดทนสูงเป็นที่หนึ่งเลยครับ ช่วงนี้นะฮะหาเวลาไปเสริมดวงชะตาหนุนดวงชะตาเพราะตอนนี้เองจะมีดาวพระเกตนะครับสัมพันธ์ถึงดวงชะตากับคนราศีมังกรโดยเฉพาะนะฮะหลังวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับเป็นจังหวะดวงที่จะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปแก้บน หรือที่คุณไปสัญญากับใครไว้นะฮะถ้าทำแล้วขอแล้วสำเร็จนะครับรีบไปจัดการซะให้เรียบร้อยนะฮะดวงคุณมีโอกาสได้รับเครื่องรางของขลังครับและมีโอกาสที่ไปสัมผัสหรือไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับหรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าๆโบราณโบราณได้ไปกราบไหว้พระเทวดาพญานาคเป็นต้นนะฮะช่วงนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับตัวเองนะครับว่าฝันเห็นอะไรแล้วช่วงเนี้ย บอกเลยนะครับว่าคุณจะเป็นคนที่ฝันแม่นมากครับ การงานของคนราศีมังกรหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีมังกรนะครับ เดือนนี้นะฮะพฤศจิกายนนะครับจะพบข่าวดีนะครับการงานก้าวหน้านะครับลงตัวดีครับมีความสำเร็จและเติบโตเพราะดวงดาวที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการงานของคนราศีมังกรโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับนั่นเป็นการแสดงและย้ำว่าความมั่นคงจะเกิดคนราศีมังกรอย่างชัดเจนแน่นอนครับถ้าใครจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับ รอครับหลังวันที่ 18 พฤศจิกายนไปแล้วเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีมากเลยนะครับถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีมุมขยับขยายเติบโตนะครับไปในทิศทางที่ดีเฉกเช่นเดียวกันครับและที่สำคัญนะครับจังหวะดวงดาวมาเปิดดวงของคุณแล้วเนี่ยส่งผลให้คุณจะมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับทางสังคมนะครับมีคนสนใจคุณมากขึ้นนะฮะผลงานเตะตาเจ้านายครับเรียกได้ว่าราศีมังกรเนี่ยคิวทองฝังเพชรเอามากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในเดือนนี้นะฮะต้องระมัดระวังนะครับรายจ่ายจะเยอะนะจะเสียไปกับการช้อปปิ้งเที่ยวงานแต่งงานบุญงานสังสรรค์ และเน้นไปที่บุตรบริวารและคนอายุน้อยกว่าครับยังมีอีกเรื่องนึงนะฮะถึงตรงนี้นะครับต้องขีดเส้นใต้นะครับและกาดอกจันตัวโตเลยถ้าใครมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาตัวเลขตัวอักษรลายเซ็น เส้นขีดเขียนต้องดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับใจเย็นๆนะฮะดูข้อตกลงให้ครบถ้วนนะครับถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยดวงคุณมีเกณฑ์ที่ถึงขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องมีคดีความนะครับอย่าไปค้ำประกันใครครับระวังจะโดนแจ็คพอตนะฮะ ดวงความรักของคนราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวความรักคือดาวศุกร์นะฮะ ตรงนี้นะครับยังมีความมั่นคงเข้มแข็งดีนะครับคนมีคู่ครองนะครับหรือมีแฟนอยู่แล้วนะฮะ ยังเป็นความรักที่เรื่อยๆครับลงตัวดีส่วนคนโสดครับดูสดชื่นครับกุ๊บกิ๊บฟินๆนะครับมีความสุขดูแลเอาอกเอาใจกันดีครับ มงคลเสริมดวงราศีมังกรนะครับ ถ้ามีเวลานะครับแนะนำเลยนะครับนี่เป็นเคล็ดลับเด็ดนะครับหาเวลานะไปไหว้ไปกราบสักการะนะครับพระปรางหน้าปกเลยนะครับ ที่เขตภาษีเจริญนะครับชื่อวัดนาคปกนะครับตรงนี้นะศักดิ์สิทธิ์นะครับขออะไรก็จะสำเร็จสมหวังปรารถนานะเป็นการเสริมดวงด้วยนะครับเพราะว่าพระปรางหน้าปกนี้นะครับเป็นพระประจำคนราศีมังกรโดยตรงเลยนะครับ และอีกหนึ่งสถานที่นะฮะถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับก็คือคำชะโนดนะฮะหาเวลานะครับไปกราบสักการะนะครับ พญานาคราชนะครับเป็นการเสริมและเสริมโชคลาภนะฮะเสริมการเงินรายได้นะครับจะได้รวยๆเฮงๆปังๆครับผม วันนี้นะครับก็ครบถ้วนกันแล้วนะครับกับการพยากรณ์ดวงชะตานะครับของคนราศีมังกรหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นจะลากันไปก็ขออธิษฐานให้คนราศีมังกรหลังจากนี้ไปครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับสรุปปิดจบนะฮะทำอะไรยอดขายปังนะฮะดังเป็นที่โดดเด่นนะครับสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้าครับผมสวัสดีครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ